ครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้คนที่เก่านะครับผม ครับ มื้อนี้น้ามนพามาลุยบ้านตาดครับ ครับ ตำบลบ้านตาดครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีของเฮาครับพี่น้อง ครับ มาลงปลาที่เก่าครับพี่น้องเนาะ บ่อนี่เป็นบ่อปลานิลครับพี่น้อง ครับ ครับ มื้อนี้น้ามนพามาลงปลาบ้านตาดครับ นะครับผม แถวๆบ้านเฮานี่แหละครับ ครับ นี่ครับ ห้วยบ้านตาดครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะ น้ามนพามาลุยครับผม อ่ะ จังใดก็มาลุยกันครับผมพี่น้อง อ่ะ เบิ่งวงสวิงของคุณพ่อครับ โอ้ หว่านแหงามครับคุณพ่อเพิ่น นั่นละ นั่นละ ปลาค่อใหญ่นั่นละ ย่างไปไกลหลาย มันสิไกลปลาค่อใหญ่เด้อน่ะ อ่ะ งามครับพี่น้อง งาม ครับพี่น้องครับ โอ้ คนก็หลายครับพี่น้องตอนนี้เนาะ ครับ ลงปลาพี่น้องครับผม ครับ บัตร 500 บาทพี่น้องครับ บ้านตาดครับผม ครับ วันนี้ก็ห้วยบ้านตาดครับพี่น้อง เบิ่งคนด้วยครับนี่ หลายหลายครับพี่น้องครับ ครับผม คุณพี่เพิ่นก็มาลุยกันนะครับ ตอนนี้เนาะ ครับ อันนี้เซียนบ้านไชยเจริญครับนี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ไหนล่ะ ตัวปลา
อ๋อ นั่นเด้ อยู่นี่ ถุงเด้
ว่า
เดี๋ยวต้องเอา
โอ้ สวัสดีครับพี่กอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว้าย มาแต่ฮอดแต่ตีใดเนี่ย
ว้าย มาตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ่นน่ะ
ว้า มาแต่ 6 โมงเช้า พ่อใหญ่สอนนี่ล่ะ
พ่อใหญ่สอนบ่ลงมื้อนี้
ครับ โอ้ ครับพุ่นพี่น้อง ปาดปลาครับ เดี๋ยว บัดกลับ มาถ่ายเบิ่งอีก โอ้ ครับพี่น้องครับ ครับ ย่างไปย่างมาครับผม กลับมาเจอทีมงานน้ำมนต์ครับ นี่แหละครับผม เซียนงบพี่น้อง เซียนงบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อ เป็นไงมื้อนี้
โอ้ย คุ้มค่าบ่พุ่นน่ะ อยู่ในถังเขียวอยู่ข้างด้วย
ว่า เอา ได้ยินข่าวว่าหลายเด้อ
หลายจังได๋เนี่ย 500 พุ่นมันคุ้มบ่
ว่า บัตร 500 ครับพี่น้องครับผม เซียนงบ ครับ เอา โอเค ครับ เอา พี่น้องครับ ปลาเซียนงบครับพี่น้องครับ โอ้ ครับ มีปลานิลล้วนๆเลยครับพี่น้องครับ ปลาเซียนงบครับ ปลานิลพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ของเซียนงบครับผม อ่ะ มันมาเซียนงบ ครับผมพี่น้องครับ ห้วยบ้านตาดครับพี่น้องครับ ราคาบัตร 500 บาทครับผม ครับ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็ม่วนซื่นโฮแซวกันแล้วครับผมตอนนี้นะครับ เป็นบ่อปลานิลครับพี่น้อง ครับ ก็มีนวลจันทร์ผสมจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ ปลาค่อใหญ่ก็มีครับ ครับ ลมกับวีวีนะครับพี่น้องครับ ครับ ลม ถ้าพี่น้องเฮาบ่ย้านหรอกครับ ลมแค่นี้เนาะ ครับผม เซียนหาปลานะครับ ย้านอย่างเดียว ย้านบ่มีปลาครับพี่น้อง จังใดก็มาติดตามครับ น้ามน พาลุยครับผม ครับพี่น้องครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ปลาอีสบ นวลจันทร์ ปลานิลครับพี่น้อง นี่นะครับผม ห้วยบ้านตาดนะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องเฮาก็หลายครับ มื้อนี้มาลงปลาครับพี่น้อง บัตร 500 บาทครับผม เอามาเบิ่งสะดุ้งคุณพี่เพิ่นครับ บ่ได้หยังนะครับผม ครับพี่น้อง นี่ข้างฝั่งครับพี่น้องครับผม เนาะ ครับ น้ามนต์ก็พามาเบิ่งปลาแล้วครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ครับ มาเบิ่งคุณพี่เสื้อเขียวนี่ครับผม มาเบิ่งคุณเมียบครับ ขออนุญาตนะคุณพี่นะ ขออนุญาตนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ โอ้ ครับ มาเบิ่งคุณพี่เพิ่นลุยครับพี่น้อง คุณน่ะ เบิ่งดู นี่ครับผม ต้องงุ้มเอานะครับ ต้องงุ้มเอาเด้ ปลานิลห้าวบ่ให้เข้าครับพี่น้อง
ครับ ฮอยมัน
ครับ มันอยู่ในฮอยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในฮอย อยู่ในหลุม อยู่ในฮอย อยู่ในหลุมครับพี่น้องครับ โอ้ ครับ โทษนะครับคุณพี่นะ ครับ โอ้ พี่น้องคุณนะครับ เห็นปะ ปลานิลของคุณพี่เพิ่นครับนี่ อ่ะ มันๆ ครับคุณพี่ ขอบคุณหลายครับผม
ครับ
ครับพี่น้องครับ หมู่บ้านนี่ก็ไปพ้อลาวครับ อยู่
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม หมู่บ้านเขาพ้อกันที่ไสก่อนเฮ้ย
บ้านท่าไฮครับ
บ้านท่าไฮนี่ครับผม
จำปีศรีธาตุ
แม่นครับ พุ้นนะครับ ทั้งศรีธาตุครับ บ้านท่าไฮนะครับ หมู่บ้านเจอลาวอยู่พุ้นแหละครับพี่น้องครับ
หมานแน่อยู่ครับ หมานแน่อยู่
มื้อนี้ก็หมานแน่อยู่ครับ
ได้สองตัวอยู่
ครับผม อ่ะ
มันหมานครับ
ครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ ขออนุญาต
ยกเบิ่งสิ
โอ้ พี่น้องครับ โอ้ ครับพี่น้อง มึงดูครับ ตัวปลากดไหม โอ้ แกงใส่น้ำผสมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
ครับผม ใหญ่เด้ครับพี่น้องเนี่ย ครับ ปลดแห้งไป โอ้ ครับ ปลานิลครับพี่น้องครับ โอ้ ประมาณครับคุณพ่อ เออ ครับ น้ำมนต์ก็ย่างได้ข้างฝั่งนี่ได้พี่น้องครับ ลงไปลึกๆ บ่ได้เนาะ กล้องน้ำมนต์ก็บ่ดีเลย
อย่าลงไปลึก อย่าลงไปลึก
ครับพี่น้อง เบิ่งปลานิลตัวใหญ่ครับผม ปลาคุณพี่เพิ่นเฮ็ด
ปลาครับ
ปลาเนาะครับ โอ้ย เบิ่งดูพี่น้องครับ
ปลานิลครับ ปลานิลครับ นี่ครับ
นั่น
ครับ ที่ปลานิลครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลานิลครับ
โอ้ย พี่น้องครับ พุ่นน่ะ ปลานิลใหญ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้บ่ต่ำกว่ากิโลครับพี่น้อง ครับ อันนี้เซียนหยังเนาะครับนี่ เซียนหยังเนาะนี่
เซียนเจียดครับ
ครับ คนบ้านเฮานี่บ่
แม่น คนบ้านหนองโสกดาวครับ
คนโสกดาวเนาะ
ครับผม
เจ้าเบิ่งหน้าข่อยดู เจ้าคุ้นหน้าข่อยบ่
คุ้นอยู่ เจ้าไปซีดเบ็ดมันบ่
เอ้ย ครับผม
เจ้าไปซีดเบ็ด
ครับ นี่ครับ ป๊าด พี่น้องดู ห้าวขึ้นมาพี่น้อง ป๊าดครับ อันนี้เซียนบ้านหนองโสกดาวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผู้ใดอยู่หนองโสกดาวก็เบิ่งเอาเด้อครับนี่ เห็นว่านี่ มื้อนี้เพิ่นมาเล่นน้ำครับ บัตรละ 500 บาทพี่น้อง
กระดูกไก่กับอ่อนซ้อน
ป๊าดโถครับ
ไก่กับพ่อดูไก่ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับพี่น้อง โอ้โห ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ป๊าด ปลาละหมันปลาค่อใหญ่แล้วครับ โอ้ ครับผม ปาด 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 ปาดครับ เอา คุ้มค่าแล้วเงิน 500 นี่ เออ ปลาแม่ มันครับ ปลาค่อใหญ่ครับ ครับพี่น้องเฮาตอนนี้ หว่านกันแซวซะครับตอนนี้เนาะพี่น้อง โอ้ ครับผม ขอบคุณครับพี่น้อง บรรยากาศ นี่ครับ ผู้หมานกับหมานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผู้บ่ทันหมานก็ได้หน่อยครับพี่น้อง ครับ บ้านตาดครับ มันเป็นลงปลานิลนะครับพี่น้องเนาะ ครับ ส่วนมากสิมีปลานิลแหละครับ มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปแล้วครับพี่น้อง ครับผม สะดุ้งใหญ่ครับพี่น้องครับผม สะดุ้งครับ ปลานิลนะพี่น้องนะ ครับผม นะครับ ปลานิล อ่ะ มันมาครับผมพี่น้อง สอน สวัสดีครับพี่สอน โอ้ หมานไป กำลังเนาะ พี่สอนกันก็ได้ปลานิลครับ โอ้ เซียนน้อยครับผมพี่น้อง เซียนน้อยมาหว่านแหกับพ่อครับพี่น้อง มึงดูเนี่ย โอ้ เซียนหยังเนาะครับ เซียนหยังเนี่ย ครับ โอ้ ครับ มาหาปลาซอยพ่อพี่น้องครับ หาเบิ่งยากเด้อครับ เด็กน้อยทุกมื้อนี้เล่นแต่เกมครับ แต่ว่านี่ครับ มาหาปลาซอยพ่อพี่น้อง ครับ อภิสาร โอ้ ครับ มันๆ ครับผม
เด้ ถุงปลา ยก ยกเลย
เอา ยกด้วย
ยกเลย
ครับ โอ้ ครับ พี่น้อง คุณเซียนน้อยครับผม ได้ถุงปลาบักใหญ่เลย ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของหนองน้ำบ้านตาดนะครับ พี่น้องเนาะ ครับผม นี่ก็ถุงปลาครับพี่น้อง ครับ นี่ โอ้ ครับ ปลานิลล้วนๆ ครับผม พี่น้อง โอ้ ครับพี่น้องครับ สวายใหญ่พี่น้องครับ โอ้ สวายใหญ่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อ่ะ มาลุ้นสะดุ้งใหญ่ครับพี่น้องครับผม ตอนนี้สะดุ้งใหญ่ยกแล้ว ยกแล้วครับผม อ่ะ คึกคักบ่ครับ ครับผม ปลานิลนะครับ มันก็ลี้ในหลุมนะครับพี่น้อง อ้าว นั่นดีครับพี่น้อง ครับผม หมานอยู่ครับ หมานอยู่ นั่นดีครับ ครับผม สะดุ้งใหญ่นะครับพี่น้อง
มารอช่องยูทูบคนนั้น
ครับผม สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อหยังครับเนี่ย
โอ้ พ่อนายครับ
ครับ คุณพ่อนายครับผม อ่ะ มาเบิ่งลีลาการห้าวแหของคุณพ่อนายครับ ได้จักโลแล้วพ่อ
โอ้ย ยังบ่ทันได้ปลาอยู่ หาบ่เก่งครับผม
โอ้ ครับ คุณพ่อนายเพิ่นได้อยู่ครับพี่น้อง แต่บ่ทันได้หลายครับ อ่ะ เป็นไรละ อ้าว ปลากระโดดแล้วพ่อ ปลากระโดดแล้ว ครับ นี่ อันนี้แหคุณพ่อนี่แห 10 ศอกนะครับ โอ้ คุณพ่อ คุณพ่อ โอ้ พ่อครับ พ่อ พ่อครับ พ่อ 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 โอ้โห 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 ห้วย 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 ลิ้นแฮงแท้ ลิ้นแฮงแท้ ปึ๊บ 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 นั่นดิ ครับผม สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับผม ครับ เซียนแหครับ
คุณพ่อเซียนหยังเนี่ย
เซียนแหครับ
เซียนแห เซียนแหบ่
ครับ ครับผม เซียนแห
โอ้ นี่ครับ คุณพ่อเพิ่นมาลงปลานะครับผม บัตร 500 บาทพี่น้อง ครับ บ้านตาด อ่ะ นี่ครับ ผลงานของคุณพ่อเพิ่น เออ ครับพี่น้องผู้ใด ดูครับ ปลา นี่โตงามครับผม ครับ พี่น้อง อันนี้ก็เดินทางมาพ้อเซียนคือกันครับพี่น้อง โอ้ ครับผม อันนี้เซียนหยังครับ เซียนหยังนี่
ชื่อต้นครับ
ชื่อต้นเนาะ เซียนต้นพี่น้องมึงดู ปลาค่อพี่น้องครับ โอ้ เซียนต้นกำขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ครับ เอาห้าวขึ้นไป ดึงขึ้นไป โอ้ ครับ ครับ นี่ครับ แหพื้นนี่ดูครับ เบิ่งลีลาการเขาเจ้าห้าวแห ผู้ห้าวแหอยู่ทั้งโคก <laughs> หน้าตาคือส่งบ่ซื่น <laughs> เมาบ่ได้ถอน ครับ โอ้ ครับผม โอ้ แหเอ็นงามพร้อมผม นั่นครับ เซียนต้น ปลาค่อตัวนี้พี่น้องครับ เออ ครับ ปลาค่อใหญ่ อ่ะ ขอบคุณอะไรครับเซียนต้น
ครับผมครับ
นะครับ คุณแม่หมานบ่ครับผม
โอ้ย
หมานบ่แม่
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
จ้ะ
คุณแม่มาจากบ้านใดครับเนี่ย
บ้านตาดค่ะ
โอ้ บ้านตาดนะครับ ใส่ละถุงปลาคุณแม่
นี่จ้ะ
ครับ โอ้ ขออนุญาตนะแม่นะ ครับ คุณแม่เพิ่นมาลงครับ ปลาพี่น้องมึงดู ปลาเพิ่น พี่น้อง ครับ โอ้ ครับ ปลานิลครับผม ส่วนมากถึงปลานิลเนาะครับผม
ค่ะ
พี่น้อง ครับผม ขอบคุณครับคุณแม่ครับ เอาลงมาเลยครับ
เอาปลาค่อมาใส่ละ
ฮะ
ปลาค่อใส่ละ
ปลาค่อ นี่นี่แล้วครับคุณแม่
แม่นบ่
ครับ แม่นครับ
โอ้ นี่ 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 นี่
เอาคุณแม่ครับ ไปกดปลาอีพ่อเลย นี่ครับผม อีพ่อเฮาก็เป็นคนหว่านขึ้นมานะครับผม เป็นคนหว่านมา เป็นคนหว่านมาให้คุณแม่ คุณแม่หยังเนาะครับนี่
คะ
คุณแม่หยังครับ
แม่ลำไพจ้ะ
คุณแม่ลำไพครับ คุณแม่ลำไพบ้านตาดเด้อพี่น้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ นั่นคุณพ่อเพิ่นเป็นคน เออ ครับผม ปลานิลใหญ่ครับ ค่ะ ครับ ขอบคุณหลายครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
ครับผม อ่ะ เปิดเบิ่ง นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเซียนข้างฝั่งครับ ท่านผู้ชมเฮาก็หลายคนพี่น้องครับ ตอนนี้เนาะ ครับ มาเป็นกำลังใจให้กันก็หลายครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ พี่น้องเฮาก็หว่านแหยกสะดุ้งกันนะครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งวงสวิงของคุณพ่อ นี่ครับ หมวกขาวๆแดงๆครับพี่น้อง โอ้ หว่านงามเว้ย ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ ตรงนี้ครับผม บรรยากาศพี่น้องเนาะ โอ้ ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ สุดยอดครับพี่น้องเฮา หว่านปลาพี่น้อง หาปลาครับ ปลานิลครับผมส่วนมากเนาะ แล้วก็มีปลานวลจันทร์ครับพี่น้อง ปลาค่อก็หลายครับพี่น้อง ปลาค่อธรรมชาติครับ นี่ครับ ห้วยบ้านตาดของเฮาครับพี่น้อง ครับ หมู่บ้านนี่น้ำมูลไปทางพุ้นนะครับผม ไปทางศรีธาตุพี่น้อง ครับ มื้อนี้มาทางบ้านตาดครับ เนี่ยครับผม ตอนนี้พี่น้องเฮาก็สู้กันอยู่นะครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ต่างคนต่างครับ หาปูหาปลาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ ครับ เรือก็มีครับพี่น้องครับ มีเรือลำหนึ่งนะครับผม นั่นนะครับผม อ่ะ จังใดก็จะมาติดตามอีกทีหนึ่งครับผม ครับพี่น้องครับ คุณพ่อคุณได้ปลาค่อใหญ่แล้วครับผม ตอนนี้เนาะ นี่ครับผม โอ้ ครับพี่น้องครับ ปลาตัวนี้ครับ บ่ต่ำกว่าครึ่งกิโลครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่พุ่นนะครับผม ครับ โอ้ คุณพ่อคุณหมานปลาค่อใหญ่ครับผม พี่น้องครับ เครื่องถุงปลาเขาเจ้าพี่น้อง นี่นะครับ ปลานิลล้วนๆครับพี่น้อง ครับ บ่มีอย่างอื่นปนครับพี่น้องครับ โอ้ ครับพี่น้อง ครับ
มันก็เขียนบุ้มเบิ่นนะ บุ้มเบิ่นก็เลยครับ แต่
ครับพี่น้อง โอ้ ครับ ปลากดก็มีพี่น้องครับ ครับผม อันนี้เฮาก็มาพ้อเซียนสะดุ้งครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่แดง
สวัสดีค่ะ
บ่เอา บ่ไปยกสะดุ้งแล้วบ่
ไปคือเก่าแล้ว
ไปคือเก่าเนาะพี่น้อง
ใจรัก
ครับ อันนี้มาขายของบ่ นั่นบ่ลูกสาวน่ะ
แม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้แม่ค้าครับ เพิ่งรู้ครับพี่น้องครับ พ่อกับหว่านแหอยู่ครับ หาปลาเนาะ ลูกมาตำบักหุ่งครับ แม่ก็มาขายน้ำ ปลาโทจังใดกะนี่เด้อครับเด้อ แม่แดง เอิ้นพี่แดงเพิ่นไปทางใดกะมาอุดหนุนน้ำ อุดหนุนตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ
ครับ นั่นครับ ครับพี่น้อง ป๊าด อุ้ย เป็นเปรี้ยวปาก เป็นแซ่บขนาด ปัดโธ่ ปัดโธ่ครับ อ่ะ ก็มีขนมดอกขนมเล่นะครับผม พี่น้อง
สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายทำครับพี่น้อง ช่องวิถีวันเกิดน้ำมนต์พาลุยครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
ต้นวิถีวันเกิดครับ เพิ่นก็ไปนำกันแล้วครับพี่น้อง นะ จังใดก็ฝากทั้งสองช่องนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ครับ นี่กระสังตัวใหญ่อยู่ครับพุ่นน่ะ
ใช่ ตัวใหญ่ๆ
พุ่นน่ะ โอ้ ครับพี่น้องครับผม ดูครับพุ่นน่ะ โอ้ ครับพี่น้อง ครับพุ่นน่ะ ปลานิลล้วนๆ ครับผม ครับผม โอ้ อันนี้เซียนเนาะครับเนี่ย เซียนยังนี่ เซียนยังครับนี่ ครับ ทีมครับผมพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของหนองน้ำครับพี่น้อง ครับผม โอ้ คุณพี่ โซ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 เนี่ยหน่อยเนี่ย ครับ โอ้ ครับ ปลานิลใหญ่ โอ้ ครับผม คุณน่ะ ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ ไป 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 ไปเบิ่งใกล้ๆ กันครับ ทีมงานยังครับเนี่ย ทีมงานสามมือโลบอกยังไง
ลักษณะนี้เป็นสันละครับ
ครับผม ตอนนี้ครับ นี่ครับ คุณพี่เพิ่นนิ่งแล้วครับผมนี่ หักเงี่ยงปลาดุกใหญ่ด้วยครับเนี่ย ครับ หักเงี่ยงปลาดุกใหญ่ครับตอนนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาให้เบิ่งครับ โอ้ ครับผมนี่ครับ
ว่าอยากออกทีวีอยู่
ครับ ทีมงานสามมือโลครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ โอ้ย
ได้โพดได้เหลือ สามมือปลาโถ่
เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งวงสวิงครับผม ไปแล้วครับ โอ้ ครับ แหนี่สานมาผืนใหญ่ๆ มาซ้ำนี่บ่
มันใหญ่โพดแหม
คือส่งคึกคัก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 สั่นเนาะที่เนาะ
คืออยู่บ้าน
ปลาค่อใหญ่บ่เนาะที่เนาะ ครับ ครับผม ครับผม ตอนนี้เนาะ น้ำมนต์พาลุยครับพี่น้อง กำลังติดตามทีมงานสามมือโลครับผม ครับ ครับ โอ้ย ครับพี่น้อง ปลานิลใหญ่วะ ปาดโธ่ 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 ครับ เอาครับ ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศข้างฝั่งพี่น้องครับ ครับ ผู้มาให้กำลังใจก็มีครับนี่ครับ บ่ลง บ่ลงนะครับ บ่ลงน้ำนี่เอาเปรียบหมู่ด้วยครับนี่ <laughs> เป็นไงคุณพี่ มันปะ โอ้ นี่บ่ กระสังบ่ โอ้ ปลายังที่ส่งตัวใหญ่ ขออนุญาตนะครับเด้อ โอ้ พี่น้อง ปลาบึกใหญ่ครับ สงสัยตายแล้วมั้งครับนี่ ครับคุณครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็หว่านแหกันม่วนซื่นโฮแซวแล้วครับพี่น้องครับ เป็นไงครับ ปลาหมานบ่
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่นะครับ ครับ ครับผม โอ้ย ขออนุญาตนะครับเด้อ โอ้ พี่น้องครับ ปลาเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง โอ้น่ะ เออ ครับ ปลานิลใหญ่ครับ ครับผม ขออนุญาตเพิ่นอายจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นให้ถ่ายปลาก็ดี ครับผม โอ้ ครับ เป็นพี่น้อง ปลาหลายครับผม อ่ะ มันๆ ครับพี่น้องเฮา นี่ครับ พี่น้องครับ ครับ บ่อปลานิลครับผม ส่วนมากสิเป็นปลานิลน้อยนะครับผม ปลานิลใหญ่ก็หลายครับพี่น้อง ครับ ปลานวลจันทร์นะครับ คุณพี่เสื้อแดงมันก็ได้ปลานิลขึ้นมาอีกแล้วครับ ครับ กำลังปลดปลาอยู่ครับ ปลานิลส่วนมากสิเป็นรุ่น 4 นิ้ว 5 นิ้วนะพี่น้องครับ ครับ แล้วก็มีรุ่นครึ่งโลครับ หลายครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ปลาเฮาก็เริ่มบางลงแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นปลานิลนี่ต้องหว่านแหแล้วก็งุ้มเอาครับพี่น้อง ครับ ถ้าเป็นบ่อปลานิลนี่ครับ แหสิได้เปรียบนะครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าปลานิลนี่ เวลาคนกวนคักๆนี่ ปลานิลมันสิลี้ในหลุมนะครับผม ครับ สะดุ้งนี่บ่สามารถที่จะยกขึ้นมาได้ปานใดครับ ถ้าน้ำมันได้ขุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม วันนี้นี่เซียนแหมันก็หว่านค่อยๆงุ้มออกทีละโตสองโตแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับผม ครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องเฮากลับบ้านแล้วครับผม เนาะ
ให้เพิ่นเบิ่งปลาเลย
ครับ เอามาเบิ่งปลานำพี่น้องเฮาครับพี่น้อง
จับได้กิน
โอ้ ครับ อันนี้เซียนหยังน้อนี่ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ ปลานิลล้วนๆครับผม โอ้ ครับผม เดี๋ยวนะครับ โอ้ ครับ อันนี้ทีมงานหยังเนาะครับนี่
ไอ้ทีมงานนี่ก็ ซัวบ่ต้องแดก ซัวบ่ต้องแดก
ครับ อันนี้ทีมงานซัวบ่ต้องแดกครับพี่น้อง ครับ ปลาโตใหญ่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับ วงสวิงครับผม ครับ โอ้ ครับ ปาโท ปาโท ผู้ใดเป็นคนสอนหว่านแหเนี่ย ปาโท พี่น้องครับ ครับ อันนี้ก็เอฟซีน้ำมนต์พาลุยครับผม ปกติเราบ่เป็นเซียนแหเด้ครับ บ่เป็นเซียนลงปลาเด้นี่ เราเป็นเซียนเบ็ดพี่น้อง ครับ คนบ้านข้าวสารของเฮาครับพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้บ่มาลงเล่นวะ
บ่ค่ะ
บ่เลยนะครับ ปล่อยให้ลูกชายลงครับผม โอ้ ครับพี่น้อง นี่ครับ ของเซียนน้อยเนาะ เซียนบ้านข้าวสารครับพี่น้อง ดูครับ โอ้ ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลานิลล้วนๆครับพี่น้องครับ โอ้ ครับผม อ่ะ มันๆครับ ครับพี่น้องครับ ก็เริ่มสวยขึ้น สวยขึ้นแล้วครับพี่น้อง ครับ เวลาก็น้อยลง น้อยลงแล้วครับ แต่ว่าพี่น้องเฮาก็สู้กันอยู่ครับผม ครับ บ่ค่อยได้มีไผถอยนะครับพี่น้องเนาะ ครับ ราคาบัตร 500 บาทพี่น้อง ครับ มันต้องเอาจนคุ้มพุ้นละครับผม เอาซะนี่แบบว่าหมดคักอีหลีพุ้นละครับพี่น้อง จั่งสิพากันขึ้นนะครับผม ตอนนี้ครับ ครับผมพี่น้อง ครับ อันนี้พี่น้องข้างฝั่งครับผม เนาะ เขาเจ้าจ่อบ่อนปลาค่อใหญ่แล้วครับตอนนี้ ครับ ปลานิลน้อยเพิ่นบ่อยากได้แล้ว เพิ่นจ่อบ่อนปลาค่อใหญ่แล้วครับ เอาปลาค่อแล้วครับผมตอนนี้เนาะ พี่น้องเฮาครับ โอ้ ครับคุณ ม่วนซื่นโฮแซวกันคือเก่าครับพี่น้อง ครับ เอามันคุ้มๆ ครับผม ราคาบัตร 500 บาทนี่ เอาชนิดแบบว่าบ่เหลือโตแล้วละ ตั้งสิขึ้นนะพี่น้องเนาะ
ไปแล้ว โอ้ย เอาดีแล้ว
ครับพี่น้องครับ โอ้ เขาเจ้าผมเฮ็ดหยังกันครับนี่ โอ้ย เบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังกันนี่พี่น้อง โอ้ย เพิ่นเบิ่งปลาใหญ่ครับพี่น้อง
ปลาใหญ่เด้อจ้า
ครับ
เอเลดอยู่ ในสะดวก
ปลากระโหกใหญ่ครับพี่น้อง ครับ โอ้ พี่น้องครับ ปลากระโหกใหญ่ครับพี่น้อง
ให้ยินบ่ดินถ้ามันดินออกนี่
โอ้ ครับคุณพ่อ ครับ โอ้ ครับ อันนี้เจ้าของหนองนะครับนี่ คุณพ่อหยังเนาะครับ
โชติ โชติ
คุณพ่อโชติครับ นี่ครับ เจ้าของหนองเพิ่นมาโชว์ปลาตัวใหญ่ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเลยครับผมนี่ ครับ ครับ มาห้วยนี่บ่ผิดหวังครับผม ครับ หนองปลาของคุณแม่นางนะครับ โอ้ ครับ นี่ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับคุณพ่อ
8 โลครึ่ง 8 โลครึ่ง
ครับ พี่น้อง ปลาตัวนี้ 8 กิโลครึ่งครับผม อันนี้คุณพ่อหยังเนาะนะครับนี่
คุณพ่อเสลิม หนองโอน
โอ้ มาจากหนองโอน
แม่น
ครับ นี่ครับ คุณพ่อเสลิมครับ เพิ่นไปทุกหนองนะครับเนี่ย
เออ ไปทุกหนอง
ครับ ไปหนองไหนกับหมานตัวใหญ่ครับ จังซี่แหละครับพี่น้องครับ
มันได้ตัวใหญ่เหรอ
ครับ คุณพ่อเสลิมนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับคุณพ่อครับ ครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งปลาตัวบักใหญ่เลยครับ ปลานี่ปลาบึกครับผม ครับ ปลาบึกใหญ่ ครับ คุณพ่อหยังครับเนี่ย
คุณพ่อแสวง
คุณพ่อแสวงครับ นี่ครับ ปลา คุณพ่อแสวง ป๊าด ครับคุณพ่อ อันนี้ติดแหติดสะดุ้งพ่อนี่
ติดแห
ติดแห ครับ ครับผม อันนี้คุณพ่อเพิ่นก็ไปทุกหนองนะครับผม ไปหนองไหนก็เล่นแต่ของใหญ่ครับ คนผู้นี้เล่นของน้อยบ่เป็นครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับพี่น้องครับ
เห็นเจเห็นวันอยู่
เพิ่นมากินตำบักหุ่ง ฮัลโหล
Hello, how are you?
How are you? ครับ Speak Thailand. Speak.
บ่ เราบ่
โอ้ ครับ
No speak Thai.
No speak Thai.
USA man come to fishing.
ครับผม เพิ่นก็มาเบิ่งพี่น้องเฮาลงปลานะครับผม นะครับ พี่น้อง โอ้ ครับผม
เนี่ยเรามายกกระดุงเราเลยมานำ
โอ้ ครับพี่น้อง เฮาสิกลับบ้านแล้วครับ เพิ่นเอาปลาใหญ่มาใส่รถพี่น้องนู่น ปลาบึกใหญ่ครับพี่น้อง สองตัว โอ้ ครับ มันอันนี้สิเอาแช่น้ำแข็งบ่ครับ
ครับผม
โอ้ สิแช่น้ำแข็งครับพี่น้อง นี่ครับ แช่น้ำแข็งครับ มันจังสดเนาะ นี่ครับผม ดูครับ แต่ละตัวครับผม โอ้ย ครับพี่น้อง ครับ ลงถังกะสิบ่ได้ <laughs> ตัวใหญ่หลาย ลงถังกะสิบ่ได้พี่น้อง
ขอตามขอเขาเจ้า
ครับ โอ้ ดูครับผม
ซื้อไปฝากเพิ่นเนี่ย ผมไปซื้อไปฝากเพิ่นที่หลัง ครับ ทุกบาท ผมขอซื้อของเรา 40 บาทซื่อๆ มีอีกบ่ ซื้อผมจักตัวนี่เป็นหยัง บ่คุ้มค่า
ครับผม อันนี้ก็คุณพี่เพิ่นมีแพครับพี่น้อง แพเพิ่นเก็บจักบาทครับเนี่ย
500
500 คือกันเนาะครับเนาะ ครับ 500 ทุกที่นั่งนะครับผม ครับ สำหรับผลงานเฮา ครับผม อันนี้มาแต่ไสครับผมนี่ โอ้ พี่น้องครับ นี่ครับ ครับผม ครับผม ปลาโหก็มีครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณหลายครับผม ขอบคุณหลายครับผม โอ้ ครับ มาแต่อำเภอเพ็ญบ่ครับผมนี่ ครับ อันนี้ทีมงานของเนาะครับนี่
ผมมาผู้เดียวครับ
ผมมาผู้เดียวครับ อันนี้สายเดี่ยวนะครับผมพี่น้อง ครับ อันนี้สายเดี่ยวเลยครับผม ครับ ทีมงานบ่ต้องครับ ครับ สิมากันสี่คนกับผู้ละ 500 คือเก่าพี่น้อง <laughs> มาผู้เดียวกับ 500 คือเก่าครับผม ครับ อ่ะ ไปแล้วครับผม ตอนนี้เนาะ เก็บของแล้วครับผม ครับพี่น้องครับ ครับ ตอนนี้ ครับ น้ำมนต์กับพามาลุยกับพี่น้องเฮาแล้วครับผม ตอนนี้เนาะ ครับ พี่น้องเฮาก็หว่านกันขนาด ครับ ผู้หมานกับหมานครับ ผู้หมานหน่อยกับหน่อยนะครับ พี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะครับผม ครับ นี่ครับผม ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามน้ำมนต์พาลุยนะครับเนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้น้ำมนต์พาลุยครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวจังใดก็น้ำมนต์ก็สิพาไปหนองไหนอีกบุญนี่นะฮะ ฝากเบิ่งนำกันเพิ่นครับพี่น้อง ครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ น้ำมนต์พาลุยครับพี่น้อง ครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ